ได้แล้ว พายไส้สังขยามะพร้าว อืม มีเนื้อมะพร้าวด้วย
Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ มิลเฟยเป็นขนมหวานที่ทำจากแป้งพายรีดบางๆ ซึ่งในจานนี้เราใช้พายไส้สังขยามะพร้าวมาอุ่นให้กรอบก่อนหั่นให้เป็นชิ้นสวยงาม ตกแต่งด้วยครีมสดและผลไม้อย่างมะม่วง เพิ่มรสสัมผัสด้วยมะพร้าวให้น่ารับประทานยิ่งขึ้น